ข้อดีของการปลูกเม็ดครึ่งคูณเม็ดครึ่งก็คือว่าเวลา ใบเขาเนี่ย ใบเขาอยู่ติดกันนะครับเวลาเขาตกเครือ นะครับค้ำนะครับต้องค้ำช่วยนะครับเพราะว่าฝนฟ้าอากาศ เราไม่สามารถที่จะห้ามได้ วิธีเดียวก็คือป้องกันไว้นะครับนู่นไม้ สวนสมชายเกษตรอินดี้ครับอยู่กับผมสมชายเกษตรอินดี้นะครับ วันนี้ ต้องเอา ผ้าคลุมหน้ามาด้วยนะครับเพราะว่า แดดร้อนแดดจัดนะครับ ต้อง คลุมนิดนึงนะครับโหไหม้มีน้ำไหม้หมดเลยเดี๋ยวคลิปนี้พาเพื่อนๆเข้าชมข้างในสวนกล้วยนะครับ ป่านี้ประมาณ3 เดือนครึ่งนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปดูว่าข้างในป่า3 เดือนครึ่งเนี่ยเขาสวยไหมถ่ายจากข้างนอกกับข้างในเป็นไงเดี๋ยวพาจะเดินเลาะดูข้างในเลยครับเข้าไปข้างในเลยจะร่มรื่นไหมแดดร้อนๆอย่างนี้นะครับ แดดข้างนอกร้อนเปรี้ยงเลยนะครับแต่ว่า ร้อนจัดเลยแดดนะ โอ้โหแดดร้อนมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปในสวนกล้วยข้างในว่าเขาจะร่มรื่นและเย็นไหม กลางวันแดดร้อนๆแบบนี้เขาจะเย็นฉ่ำแค่ไหนเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมกันพร้อมๆกันนะครับไป เพื่อนๆแดดร้อนจัดเลยนะครับ ไปเดี๋ยวพาเข้าสวนกล้วยเลยดีกว่า ครับ เป็นไงพอเดินเข้ามาปุ๊บรู้สึกว่าเย็นฉ่ำขึ้นมาทันทีนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับเนี่ยสวนกล้วยครับ ใบเขาก็ทีนะครับดูใบติดกันนะฮะ เพราะว่า ป่านี้นะครับสวนนี้ ประมาณ400ต้นนะครับเราปลูก เม็ดครึ่งคูณเม็ดครึ่งนะครับ เขาก็จะดู ชิดกันหน่อยนะครับแล้วก็ใบเขาก็พอดีกันนะฮะไม่เบียดนะฮะ บางคนถามว่า ปลูกถี่เกินไปไหมใบจะเบียดกันไหม นี่นะครับ ตอบคำถามไปพร้อมๆด้วยเลยแล้วกันนะครับไม่เบียดนะครับอันนี้คือเม็ดครึ่งคูณเม็ดครึ่งนะครับ ถึง2 เม็ดนะฮะป่านี่เม็ดครึ่งคูณเม็ดครึ่งใบเขาจะสวยนะครับร่มเงาดีข้อดีของการปลูกเม็ดครึ่งคูณเม็ดครึ่งก็คือว่าเวลาใบเขาเนี่ย ใบเขาอยู่ติดกันนะครับเวลาเขาตกเครือนะครับ ผลของกล้วยจะไม่โดนแดดนะครับ หน้าร้อนถ้าเราปลูกถี่เขาก็จะช่วยนะครับใบก็จะช่วยคลุมลูกกล้วยฮะผลของกล้วยนะครับไม่ให้โดนแดดนะครับเวลาเราห่อด้วยถุงพลาสติกนะครับ ห่อกล้วยด้วยพลาสติก ก็จะทำให้ ลูกกล้วยเสียหายนะครับ เนี่ย มันร่มรื่นนะครับต่างข้างนอกเห็นไหมข้างนอกแดดจัดเลยนะฮะแดดร้อนมาก ที่มองเห็นนี่ก็ส่องมานะครับ ข้างนอกแดดจัดมากนะครับแต่พอเข้ามาอยู่ใน สวนกล้วยก็จะร่มรื่นนะครับดูสดชื่นงามตานะครับ ใบเขาจะปกกันนะครับเนี่ยดูในแดดจากทางนี้ฮะ ใบก็จะคลุมกันอย่างเงี้ย ก็ทำให้พื้นที่ข้างล่างก็ร่มรื่นไปด้วยนะครับเนี่ย ฉ่ำ มองและสดชื่นนะครับ นะครับป่ากล้วยหอมทองปทุมนะครับสวนสมชายเกษตรดีดูร่มรื่นนะฮะ เข้าป่าทางนี้ครับนู่นป่าจะใหญ่ไปทางนู้นนะครับ ป่านี้ปลูกไว้ประมาณ เกือบ400ต้นป่านี้ครับป่านี้เม็ดคูณเม็ดนะครับเม็ดครึ่งคูณเม็ดครึ่งฮะ ระหว่างต้นเม็ดครึ่งคูณเม็ดครึ่ง ดู เขาก็จะ ชุ่มฉ่ำนะครับเย็นตาเย็นใจนะครับ ก็อยู่ในสวนกล้วยอยู่ได้ทั้งวันนะครับ พาเพื่อนๆมาดูเนี่ย นะฮะ ใบเขาติดกันนะครับที่ข้อดีก็คือเวลาลมมาเขาก็ช่วย ป้องกันลมได้ด้วยนะครับ แต่ว่า ผมเองก็ป้องกันไว้หมดแล้วนะฮะ เนี่ยต้นโตมาหน่อยก็ หมดไปหน่อยนี่นะฮะ ก็ปักเลยนะครับ เนี่ยไม้ ค้ำนะครับต้องค้ำช่วยนะครับเพราะว่าฝนฟ้าอากาศ เราไม่สามารถที่จะห้ามได้ วิธีเดียวก็คือป้องกันไว้นะครับนู่น ไม้สูงไปถึงนู่นนะฮะ เดี๋ยวต้นเขาก็จะสูงนะฮะสูงอาจจะ ขึ้นไปอีกสักเมตรหนึ่งฮะประมาณเมตรหนึ่งแล้วก็ตกเขื่อแล้ว ส่งที่ลอยขึ้นไปนั้นก็ เอาไว้มัดเครือได้นะครับ ก็สังเกตว่าไม้ผมตัดมาสูงนะฮะ ประมาณ4 เมตรครึ่ง4 เมตร4 เมตรครึ่งมีฮะ4 เมตรก็มี4 เมตรครึ่งก็มีนะครับว่าปีแรกๆที่ผมทำอ่ะ ตัดมาแค่3 เมตร3 เมตรก็คือต้นนี้เนี่ยเห็นไหม สั้น อันนี้3 เมตรครึ่งนะสั้นนะครับ เดี๋ยวมัดเครือไม่ได้อันนี้ปักไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวตกเครือแล้วก็เปลี่ยนไม้ใหม่นะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคเนาะดูความร่มรื่นในสวนกล้วยนะครับ นี่ไม้แข็งแรงไม้เราเอง ดู สูงนู่นนะครับปักสูงไปเลยนะเพราะว่ากล้วยเราเพิ่ง3 เดือนครึ่งนะครับจะ4 เดือนนะครับ เดี๋ยวประมาณเดือนที่6เดือนที่7นะครับก็เริ่มตกเครือแล้วเดือนที่8นะครับเขาจะสูงกว่านี้อีกนะครับ เนี่ยมีต้นนี้สูงนะ ต้นนี้สูง นะครับสูงมากเริ่มสูงแล้ว ลำต้นใหญ่นะครับเนี่ย ต้นใหญ่ๆก็มีนะครับ โอเคเนาะพาเข้าสวนกล้วยนะครับสวนสมชายเกษตรอินดี้ครับพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆนะครับ แชร์ไอเดียแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆเกษตรกรด้วยกันและก็เพื่อนๆที่ อยากดูสวนกล้วยนะครับได้ชมได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับการทำกล้วยไปด้วยการร่มรื่นนะครับ โอเคนะครับ สวนสมชายเกษตรอินดี้ครับสวัสดีครับ